วัดบางกุ้ง เป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบางกุ้ง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย เมื่อประมาณ พ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสามร้อย ในตัววัดมีเพียงพระอุโบสถเท่านั้นที่เหลือรอดมาถึงปัจจุบัน ตัวพระอุโบสถเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ปั้นลวดลายไม้พฤกษาประดับ อันเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะอยุธยาตอนปลาย ซึ่งปัจจุบันตัวอุโบสถถูกปกคลุมด้วยต้นโพธิ์ ต้นกร่าง ต้นไกร จากการที่ตัววัดถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลานาน ภายในประดิษฐานหลวงพ่อโบสถ์น้อย พระประธานขนาดใหญ่ ปางมารวิชัย ศิลปะแบบอยุธยาตอนปลาย สลักจากหินทรายแดง ตัวฝาผนังของโบสถ์มีจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องราวพุทธประวัติและอดีตพระพุทธเจ้า
วัดบางกุ้งนอกจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและวัดเก่าแก่สำคัญของจังหวัดสมุทรสงครามแล้ว ในอดีตวัดบางกุ้งนี้ก็ยังเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของสยามทั้งสมัยอยุธยาและธนบุรีในการป้องกันราชธานีจากพม่า โดยในปลายปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด เมื่อสงครามระหว่างอาณาจักรอยุธยากับอาณาจักรอังวะของพม่าเริ่มขึ้น สมเด็จพระที่นั่งสุริยาสน์อมรินทร์ทรงสั่งให้สร้างกำแพงล้อมรอบวัดบางกุ้ง เพื่อใช้เป็นปราการรับศึกพม่าที่ยกลงมาตามแม่น้ำแม่กลองทางเมืองกาญจนบุรี จึงเป็นเหตุให้วัดแห่งนี้เป็นที่รู้จักในฐานะค่ายบางกุ้ง แต่ด้วยกองทัพที่มากกว่าและแข็งแกร่งกว่าของพม่า ก็ทำให้ค่ายบางกุ้งถูกตีแตกอย่างง่ายดาย ซึ่งเป็นเหตุผลทำให้ค่ายบางกุ้งถูกทิ้งร้างไปในคราวนั้น หลังจากค่ายบางกุ้งถูกตีแตก พม่าก็สามารถยกทัพขึ้นบกและยึดหัวเมืองฝ่ายใต้ของอยุธยาไปทั้งหมด ก่อนจะเข้าล้อมกรุงศรีอยุธยาเอาไว้ จนเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พม่าก็สามารถทำลายกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จ หรือเรียกเหตุการณ์นั้นว่าการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง แต่ในปีเดียวกันนี้ พญาตากขุนศึกอยุธยาที่นำกำลังไปตั้งมั่นที่จันทบุรี ก็สามารถยกทัพทางเรือจากเมืองจันทน์เข้าขับไล่ทัพพม่าที่ค่ายโพธิ์สามต้นได้สำเร็จ แล้วจึงปราบดาภิเษกตั้งตนเป็นกษัตริย์แห่งสยาม นามสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี และตั้งเมืองหลวงที่เมืองธนบุรี ในท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองที่ยังเป็นจลาจล โดยชุมนุมต่างๆก็ยังตั้งตนเป็นอิสระไม่ยอมรับอำนาจของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ในตอนนี้เอง สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็ทรงดำริให้กองทัพของพระองค์ ซึ่งขณะนั้นมีอยู่ประมาณ ห้าพัน เศษ กระจายไปตั้งค่ายตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญเพื่อรักษาความสงบของบ้านเมืองที่เพิ่งฟื้นตัวจากสงคราม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือค่ายวัดบางกุ้งที่เมืองสมุทรสงครามที่เคยถูกทิ้งร้างไป โดยให้กองอาสาจีนใต้บังคับบัญชาของออกหลวงเสนาสมุทรหรือไต้ก๋งเจียมอยู่ดูแลค่าย
เมื่อข่าวการตีค่ายโพธิ์สามต้นของเจ้าตากรู้ไปถึงกรุงอังวะ พระเจ้ามังระทรงไม่อยากเชื่อว่าฝ่ายข้างกรุงสยามจะฟื้นตัวได้เร็วขนาดนี้ ซึ่งพระองค์จะปล่อยให้กรุงธนบุรีนี้ดำรงอยู่ต่อไปมิได้ เนื่องจากเกรงว่าอาณาจักรใหม่ของชาวสยามนี้จะยังคงนโยบายสนับสนุนชาวมอญให้ก่อกบฏต่อพม่า แต่ครั้นจะยกทัพใหญ่ไปกำราบเลยก็ไม่ได้ เพราะตอนนี้พระองค์กำลังติดพันศึกใหญ่กับจีน พระเจ้ามังระจึงมีบัญชาให้โปมังพมาเจ้าเมืองทวายยกทัพสองพันคนเข้าไปสอดแนมและยั้งเชิงความเข้มแข็งของฝ่ายสยาม ทัพของเจ้าทวายยกทัพเข้ามาทางกาญจนบุรี โดยเคลื่อนทัพทางน้ำและทางบกมาตามแม่น้ำแม่กลอง ด้วยเคยเป็นเส้นทางเดินทัพของพม่าในสงครามครั้งก่อน ทำให้ยังเหลือค่ายและเรือมากมายตามรายทางที่พม่าใช้ในการเดินทางทัพครั้งที่แล้ว เมื่อถึงเมืองสมุทรสงคราม ก็พบเข้ากับค่ายจีนบางกุ้งของฝ่ายสยาม โปมังพมาก็เห็นว่าฝ่ายกองจีนในค่ายมีกำลังน้อยกว่าฝ่ายตน ก็ยกทัพเข้าล้อมและทำการตีค่าย โดยหวังยึดค่ายบางกุ้งแห่งนี้เป็นหัวหาดในการยกพลขึ้นบก เพื่อเดินทัพไปตีกรุงธนบุรีต่อไปในอนาคต เมื่อพม่าเริ่มเข้าตีค่ายบางกุ้ง ฝ่ายกรมการเมืองสมุทรสงครามจึงมีใบบอกไปยังธนบุรีถึงข่าวศึก เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทราบข่าวศึก ก็ดีพระราชหฤทัยประดุจได้พระลาภอันอุดมมากกว่าลาภทั้งปวง ด้วยศึกนี้จะเป็นที่ประกาศศักดาของชาวสยาม ลบความกลัวพม่าของชาวสยามจากการเสียกรุงศรีอยุธยา ทรงให้พระมหามนตรีเป็นทัพหน้า พระองค์เป็นทัพหลวงยกทัพทางชลมารค โดยมีกองเรือประมาณยี่สิบลำ เสด็จนำทัพไปด้วยพระองค์เอง ทรงเคลื่อนทัพออกทางคลองสนามชัย ก่อนจะเลี้ยวเข้าแม่น้ำแม่กลอง
เมื่อยกทัพมาถึงค่ายบางกุ้ง ก็ทรงทราบว่าค่ายบางกุ้งจวนเจียนจะแตกแล้ว แต่ด้วยเป็นเวลากลางคืนก็ทรงรับสั่งให้พักทัพบริเวณตรงข้ามค่ายบางกุ้ง ด้วยเป็นคืนข้างแรมก็ทำให้ทัพพม่าไม่รู้ถึงการมาถึงของทัพหลวงของสยาม เมื่อฟ้าสามทรงพระราชดำริแก่เหล่าทหารว่า ลูกพ่อจงฟังไว้ ค่ายบางกุ้งกำลังจะแตก ถ้าแพ้คราวนี้เราจะไม่มีวันกู้ชาติได้สำเร็จ เพราะพม่าจะฮึกเหิมไม่สิ้นสุด และฝ่ายเราจะเสียขวัญไม่ฟื้นคืนได้ ลูกพ่อทั้งหลายต้องสู้เพื่อปลุกขวัญพวกเราในการรบครั้งถัดไป
เมื่อฟ้าสาม ก็โปรดเกล้าให้พระมหามนตรียกทัพหน้าเข้าตีค่ายพม่าทางด้านท้าย ยุทธการที่บางกุ้งจึงเริ่มขึ้น การรบนั้นถึงขั้นตะลุมบอน ทำให้ฝ่ายพม่าที่ไม่ทันได้ตั้งตัวก็ล้มตายเป็นอันมาก เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเห็นถึงพัฒนาการดังกล่าว ก็โปรดยกทัพหลวงเข้าตีกระหน่ำทัพพม่า แล้วให้ทหารนั้นยิงปืนเป็นตับใหญ่ใส่พม่าจนพม่านั้นล้มตายเป็นอันมาก
ฝ่ายโปมังพม่า เมื่อเห็นสถานการณ์ปัจจุบันก็เสียขวัญประกอบทัพจีนในค่ายบางกุ้งก็ยกทัพออกมาตีกระหน่ำทำให้เจ้าทวายเห็นท่าไม่ดีก็ยกทัพพม่าที่เหลือตีฝ่าหนีกลับเมืองทวายไป การศึกจึงจบลงด้วยชัยชนะของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีและเป็นชัยชนะครั้งแรกของชาวสยามเหนือกองทัพพม่าตั้งแต่ตั้งกรุงใหม่ ศึกค่ายวัดบางกุ้งแม้เป็นเพียงศึกเล็กๆในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี แต่ผลของมันกลับยิ่งใหญ่มหาศาลแก่ฝ่ายสยาม ประการที่หนึ่งคือเป็นการปรับกลยุทธ์จากการใช้เมืองหลวงรับศึกมาเป็นการยกทัพออกไปตีข้าศึกให้แต่ก่อนจะยกมาถึงเมืองหลวง ประการที่สอง ศึกครั้งนี้เป็นการฟื้นขวัญกำลังใจแก่ชาวสยามจากการเสียกรุงศรีอยุธยาและยังแสดงให้เห็นถึงพระบรมเดชานุภาพของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีในการเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งกรุงสยาม เสริมสร้างความมั่นใจให้แก่พระองค์ในการเปิดศึกกับชุมนุมต่างๆเพื่อรวมชาติอีกครั้ง